ครับเด็กๆ สวัสดี ยามไหนดี ไม่รู้ว่าแต่ละคนดูกันช่วงเวลาไหนนะครับ แต่เด็กๆเห็นโจทย์แบบนี้แล้วอาจจะดูเครียดนะ เพราะว่าขึ้นต้นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยดูรูปแล้วเราก็จะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้นะครับผม โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรอะ determine the magnitude and the coordinate direction angle of the resultant force acting on the ring อ่ะ จริงๆ แปลก็คือรวมแรงนะ แล้วก็หลังจากนั้นเอามาทำอะไรครับ หลังจากนั้นก็เอามาหาว่าแรงลัพธ์เป็นเท่าไหร่ มุมบนแกน x แกน y แกน z เป็นเท่าไหร่ แค่นั้นแหละ โอเคไหม ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ เขาบอกว่า FR มันคืออะไรครับ มันคือเอา F1 บวกกับ F2 ใช่ไหม เวกเตอร์ของแรงลัพธ์เนี่ย คือการเอาเวกเตอร์ของ F1 บวกกับ F2 นะครับ F1 คืออะไรอ่ะ นี่ไง 60J บวก 80K ปอนด์นะ ก็คือ 60J บวก 80K นะครับผม อันนี้คือ F1 นะ บวกกับ F2 F2 คืออะไรครับ นี่ก็คือ 50i ลบ 100j บวก 100k ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเอาอะไรครับ i บวก i j บวก j k บวก k i มีอะไรบ้าง มีตัวเดียวก็คือ 50i j มีเท่าไหร่ครับ มี 60 อันนี้บวกกับลบ 100 ก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับ ลบ 40j ใช่ไหมครับผม แล้วก็ดู k ซิบวก 80 บวก 100 เป็นบวก 180k หน่วยเป็นปอนด์เนาะ จริงๆ ลืมใส่หน่วยไปนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นขนาดของ FR คือยังไงนะ ก็คือรากที่ 2 ของ fx กำลัง 2 fi กำลัง 2 บวก fj กำลัง 2 ก็คือเท่าไหร่ครับ 50 กำลัง 2 บวกกับลบ 40 ยกกำลัง 2 บวกกับ 180 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมครับ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขให้อาจารย์หน่อยสิครับ ติ้งตึกติ๊ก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 ตึกโอเค ได้ออกมาเป็น 191.0 ปอนด์นะครับผม เรียบร้อยละ หามุมได้ละ หลังจากนั้นหามุมที่กระทำกับแกน x ก็คือหามุมอัลฟา อัลฟาคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือ arc cos ของอะไรครับ ค่าแกน x หารด้วย fr ใช่ไหมครับ ก็คือ 50 หารด้วย 191 อัลฟา เบต้าใช่ไหมครับ ก็คือแกน y ก็คือ arc cos ของเท่าไหร่ครับลบ40 ส่วนด้วย 191 ใช่ไหมครับผม แล้วก็แกมมาก็คือ arc cos ของอะไรครับ 180 เนาะ ส่วนด้วย 191 ใช่ไหมครับ กดเครื่องคิดเลขให้อาจารย์หน่อยเร็วครับ ได้อัลฟาเท่ากับ 74.80 องศา เบต้ามีค่าเท่ากับ 102 องศา เซตามีค่าเท่ากับ 19.6 องศา แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ง่ายไหม ง่ายเถอะ